อาเซียนทางออกธุรกิจไทยกับโอกาสของตลาดเกิดใหม่อันดับ 5 ของโลก เป็นความท้าทายสำหรับธุรกิจในไทยนะคะเมื่อธนาคารโลกหรือ World Bank ออกมาประเมินว่าไทยมีการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจรั้งท้ายในอาเซียน ซึ่งมี GDP รั้งท้ายนะคะเติบโตอยู่ที่ 1.9% ในปี 2566 ซึ่งเป็นการลดลงนะคะจาก 2.5% ในปีก่อนหน้า และแม้ภาพรวมของปีนี้นะคะจะมีการคาดการณ์ว่า GDP ไทยนั้นมีโอกาสจะปรับตัวสูงขึ้น แต่หากมองไปโดยรอบเนี่ยประเทศเพื่อนบ้านของเรามีการขยายตัวเฉลี่ยอยู่ที่ 3-6% เมื่อเป็นแบบนี้คำถามสำคัญก็คือว่าแล้วธุรกิจในประเทศไทยจะเติบโตอย่างไร หรือนี่คือโอกาสที่ต้องเริ่มมองหาลู่ทางธุรกิจสำหรับตลาดต่างประเทศอย่างอาเซียน ทำไมอาเซียนถึงยังเป็นตลาดสำหรับธุรกิจส่งออกของไทยที่น่าสนใจ ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ในขณะที่การลงทุนทางตรงหรือว่า FDI ของทั่วโลกนั้นกำลังหดตัวลงนะคะ แต่รู้หรือไม่คะว่ากลับมีกลุ่มประเทศหนึ่งนะคะ ที่เป็นที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนต่างประเทศและนั่นก็คือกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา การลงทุนในประเทศเหล่านี้นะคะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น 920,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นสัดส่วนที่มากถึง 70.8% ของมูลค่าการลงทุนทั้งโลก โดยเฉพาะอาเซียนที่ถึงแม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางความกดดัน ทั้งเรื่องของเงินเฟ้อ รวมไปถึงความขัดแย้งทางสงครามในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่ภูมิภาคอาเซียนกลับสามารถดึงดูดเม็ดเงินนักลงทุนได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์ โดยหากเทียบมูลค่าการลงทุน FDI ที่ผ่านมานะคะการลงทุนทั่วทั้งโลกหดตัวกว่า 12.4% หรือกว่า 1.3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่การลงทุนในภูมิภาคอาเซียนนั้นกลับขยายตัวได้ถึง 4.6% ขึ้นมาแตะระดับ 222.6 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งสิงคโปร์เป็นประเทศที่ได้รับการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศมากที่สุด รองลงมาก็คืออินโดนีเซียและเวียดนามตามลำดับทำให้อาเซียนในวันนี้นะคะถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่เป็นอันดับ 5 ของโลก แล้วก็เป็นอันดับ 3 ของภูมิภาคเอเชียค่ะ และปัจจัยอะไรที่ทำให้เงินทุนของนักลงทุนต่างชาติไหลเข้ามาสู่ประเทศกำลังพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าเพราะประเทศกลุ่มนี้เนี่ยมีการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ค่อนข้างโดดเด่น อย่างเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน อุตสาหกรรมที่จำเป็นต่อโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์ เครื่องจักร อย่างไรก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าภาพรวมเศรษฐกิจของภูมิภาคอาเซียนนั้น ถือว่าเป็นตลาดเกิดใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาส แต่การที่จะออกไปทำธุรกิจกับภูมิภาคนี้ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะยังเต็มไปด้วยความท้าทายที่เกิดจากปัจจัยเสี่ยงภายนอก ทั้งเศรษฐกิจโลกที่ยังอ่อนแอ ความตึงเครียดทางการเมืองระหว่างประเทศ หรือแม้แต่ความไม่แน่นอนของสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีน ที่อาเซียนเป็นผู้รับผลพลอยได้จากสถานการณ์เหล่านี้เช่นกันดังนั้นจะดีกว่าไหมคะ ถ้าเรามีผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมนำทางเราไป ซึ่งกรุงศรีก็พร้อมแล้วค่ะ ที่จะเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ประกอบการไทย ขยายการเติบโตไกลสู่อาเซียน กรุงศรีเป็นสถาบันการเงินที่มีขนาดใหญ่อันดับ 5 ของไทย ที่ดำเนินธุรกิจมานานถึง 80 ปี ซึ่งที่ผ่านมาได้นำเสนอบริการด้านการเงินอย่างครบวงจร ตั้งแต่รายบุคคล ผู้ประกอบการ SME ไปจนถึงกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ แต่คำถามสำคัญก็คือ แล้วทำไมต้องเป็นกรุงศรีที่จะช่วยเบิกทางให้ธุรกิจไทยเติบโตในอาเซียน กรุงศรีนั้นใช้เวลาในการสร้างรากฐานในการเป็นธนาคารแห่งภูมิภาคมาหลายปี จนในตอนนี้นะคะสามารถเรียกได้ว่าเป็นเครือข่ายสถาบันการเงินที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคอาเซียน และมีลูกค้าที่ให้บริการมากกว่า 17 ล้านราย ครอบคลุม 9 ใน 10 ประเทศของภูมิภาคอาเซียน เมื่อได้จับมือกับ MUFG MUFG หรือ Mitsubishi UFJ Financial Group คือหนึ่งในกลุ่มสถาบันการเงินชั้นนำระดับโลก มีธุรกิจทางการเงินที่ครอบคลุมทั้งธนาคารพาณิชย์ Trust Banking ธุรกิจหลักทรัพย์ ธุรกิจบัตรเครดิต ธุรกิจสินเชื่อเพื่อรายย่อย ธุรกิจหลักทรัพย์จัดการกองทุน ธุรกิจเช่าซื้อ ที่สะท้อนถึงประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญและความเข้าใจในธุรกิจ และก็ถือเป็นแต้มต่อของลูกค้ากรุงศรีที่อาจได้คู่ค้าและเห็นช่องทางในการทำธุรกิจที่ดียิ่งขึ้น เพราะการที่ MUFG มีเครือข่ายสำนักงานราว 2,000 แห่งในกว่า 40 ประเทศทั่วโลก และหากเราโฟกัสเข้ามาที่อาเซียน MUFG นั้นจะมีทั้งสาขา สำนักงาน ธนาคารพันธมิตร ที่ MUFG เข้าไปถือหุ้น ทั้งหมดนี้นะคะจึงส่งผลให้ในปัจจุบัน ธนาคารกรุงศรีเป็นเครือข่ายสถาบันการเงินที่มีพันธมิตรมากที่สุดในอาเซียน ทั้งในประเทศอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม กัมพูชา ลาว เมียนมา มาเลเซีย และสิงคโปร์ และนอกจากการมีเครือข่าย network ที่แข็งแกร่งแล้ว การมี solution ที่ช่วย connect กับคู่ค้าต่างแดนก็เป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งกรุงศรีนั้นนะคะสามารถพาธุรกิจของลูกค้าให้เติบโตไปในอาเซียน ด้วยบริการที่มีประสิทธิภาพและเชื่อถือได้ ผ่านการเชื่อมโยงบริการทั้งภูมิภาคด้วยแนวคิด Go asean with krungsri ทั้งการบริการที่ปรึกษาทางธุรกิจ กรุงศรีอาเซียนลิงก์โดยทีมที่มีความเชี่ยวชาญและเข้าใจตลาดอาเซียน รวมทั้งสามารถช่วยวิเคราะห์ให้คำแนะนำดูแล ตั้งแต่การเริ่มธุรกิจ การส่งออก จนถึงการช่วยจับคู่ธุรกิจหรือ business matching จากประสบการณ์กว่า 10 ปีค่ะ กรุงศรีนั้นได้เปิดโอกาสให้มีการพบปะเจรจาการค้าระหว่างประเทศที่เกิดขึ้นในแต่ละปี ทั้งจากประเทศไทย ญี่ปุ่น และประเทศต่างๆในอาเซียน นอกจากนี้ยังมีบริการ transaction ที่สามารถโอนเงินระหว่างประเทศแบบทันที ตัวอย่างความร่วมมือกับธนาคารพันธมิตรท้องถิ่นอย่างอินโดนีเซียและเวียดนามนะคะ ที่ทำให้ลูกค้าสามารถโอนเงินระหว่างธนาคารได้โดยไม่ต้องผ่านตัวกลาง ซึ่งเป็นการลดต้นทุนทางการค้าและธุรกรรมให้มีความคล่องตัวมากขึ้น ซึ่งนั่นก็หมายถึงธุรกิจจะสามารถหมุนไปได้ไวยิ่งขึ้นกว่าเดิม นอกจากนี้ยังมีการสนับสนุนรูปแบบ Payment ต่างๆ สามารถชำระเงินระหว่างประเทศผ่าน QR Code ได้ทาง KMA กรุงศรีแอป เปิดให้ใช้งานแล้วทั้งในกัมพูชา อินโดนีเซีย เวียดนาม มาเลเซีย สิงคโปร์ และลาว ซึ่งหากท่านไหนนะคะที่เป็นทั้งผู้ประกอบการหรือนักลงทุนที่อยากจะหาโอกาสธุรกิจในอาเซียนเนี่ยก็สามารถเตรียมความพร้อมได้นะคะ ผ่านรายการกรุงศรีเซียนอาเซียน ที่จะมีผู้เชี่ยวชาญและพันธมิตรของกรุงศรีจะมาเป็นเซียนนะคะ ในการแนะนำข้อควรรู้ การเตรียมตัว การศึกษาวัฒนธรรมที่แตกต่าง การศึกษาข้อกฎหมาย ตลอดจนการวางแผนธุรกิจและ solution ต่างๆ ที่จะ support ธุรกิจให้ไปไกลได้ในอาเซียน ซึ่งทุกท่านนั้นนะคะ สามารถศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็ติดตามรายการดีๆได้ที่ Facebook และ YouTube ของกรุงศรีซิมโปค่ะ ดังนั้นสำหรับการดำเนินธุรกิจในสถานการณ์โลกยุคนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้หมดหวังไปซะทีเดียวนะคะ เพราะถ้าเรามองไปรอบๆเนี่ยก็ยังพอมีโอกาสให้เราได้คว้าไว้ได้อยู่ อย่างอาเซียนที่ถือว่าเป็นตลาดเกิดใหม่ที่ใกล้บ้านเราแล้วก็กำลังเติบโตนะคะ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสสำคัญของผู้ประกอบการไทยที่ไม่ควรมองข้ามค่ะ